สวัสดีครับ ตอนนี้เรายังอยู่กันที่โชว์รูมของบริษัท Advance นะครับผม ผมก็ยังอยู่กับคุณเอกนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในกลุ่มไมค์นะครับที่เป็นเริ่มต้นของเราของ Fifine นะครับผม เดี๋ยวจะให้คุณเอกแนะนำไมค์แต่ละรุ่นนะครับผมว่าตัวเนี้ยเราต้องการไมค์ลักษณะแบบไหนเพื่อให้กับทางคุณผู้ชมหรือคุณลูกค้าดูนะครับผม
ครับผมครับ
ครับ
ก็ที่เห็นอยู่นี้นะครับคุณตั้มก็จะเป็นไมค์ในรูปแบบสไตล์คลาสสิกของ Fifine นะครับก็คือจะเป็นทางการนิดนึงนะฮะจะไม่มีไฟ
อ่าครับ
RGB ถ้าตัวเริ่มต้นของกลุ่มคลาสสิกนี่เลยนะฮะก็จะเป็นรุ่นนี้เลยครับพี่ตั้ม
อ๋อ อ่าตัวนี้ลักษณะของมันก็คือใช้งานประเภทไหนครับผม
ใช้งานแบบ plug and play เลยนะฮะ
อ๋อ plug and play เลย
ได้เนื้อเสียงที่อาจจะแบบเหมาะสำหรับคนเริ่มต้นนะฮะหามาแทนการบันทึกเสียงด้วยโทรศัพท์มือถืออะไรพวกนี้
อ๋อครับผมถัดมานี่คือรุ่นอะไรครับผม
ถัดมาตัวนี้จะเป็นรุ่น หกเจ็ดศูนย์ บี ครับผมเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือมันจะมีไฟสีน้ำเงินนะฮะ
อ๋อ
เหมือนกับว่าแสดงสถานะว่าการทำงานอยู่เราก็จะเพิ่มพอร์ตหูฟัง
อืมครับผม
สามจุดห้า ขึ้นมานะครับให้มอนิเตอร์เสียงตัวเองได้
อ๋อ แล้วก็ถัดมานี่ก็จะเป็นรุ่น
ครับ รุ่นรุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมเลยของ Fifine นะครับก็จะเป็นตัวหกแปดสาม
อ๋อตัวขายดีนะครับตัวขายดี
บี หน้าตาหล่อเหลาเลยก็คือจะมี
อืม
pop filter มานะครับติดติดตั้งให้นะครับแล้วก็ปลายสาย
อ๋อเพิ่ม pop filter มา
ยู เอส บี ของมันนะครับเป็นรุ่นนี้รุ่นเดียวเลยของ Fifine ที่จะมีตัว Type C ให้ด้วย
อ๋อ Type C นะครับ
นะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการแบบว่าอัดเสียงผ่านโทรศัพท์มือถืออะไรพวกนี้ครับคือไม่ต้องหาตัวแปลง
อ๋อ
โอ ที จี
อืมแล้วก็คอมพิวเตอร์ที่มี
นะครับเสียบได้เลย
Type C ด้วยใช่ไหมครับ
ได้ครับได้ได้เหมือนกันต
อ๋อได้ด้วยนะครับผมั
วถัดมาตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะชื่อเล่นหรือสมญานามของมันก็คือเจ้าไมค์เพนกวินของ Fifine
อ๋อไมค์เพนกวินนะครับตัวนี้
ครับผมอ่าตัวนี้ตัวเป็นเป็นตัวไมค์สร้างชื่อให้กับ Fifine เลย
อ๋ออืมครับผม
ครอบคลุมทุกการใช้งานเลยก็คือไม่ว่าจะเป็นการลงเสียง
ครับ
นะครับใช้ร้องเพลงก็ได้ใช้เล่นดนตรีก็ได้
อ๋อ
นะครับเพราะว่าตัวนี้จะมีลักษณะพิเศษกว่าตัวอื่นๆก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียงทุ้มต่ำหรือว่าเสียงสูงเนี่ย
ครับ
มันค่อนข้างจะตอบสนองได้ดีกว่าไมค์รุ่นอื่นๆถัดมาตัวนี้จะเป็น Fifine รุ่น
ถัดมาเนี่ยแหละครับตัวนี้จะใหญ่กว่าเพื่อนเลย
เค หกเก้าศูนย์ ข้อดีหรือตัวที่แตกต่างจากรุ่นอื่นๆนะครับก็คือรุ่นอื่นๆเนี่ยรูปแบบการรับเสียงรูปแบบเดียว
ครับ
นะครับก็คือเน้นเน้นจากด้านหน้านะฮะแต่ว่าตัวนี้มันจะสามารถปรับได้ในตัวถึงสี่รูปแบบ
อ๋อสี่รูปแบบเลยนะครับผม
นะฮะ ก็คือนอกจากที่ผมพูดไปแล้วก็คือเน้นจากรับด้านหน้านะครับมันจะสามารถรับได้รอบตัวนะครับก็คือเหมาะสำหรับการเอาไปตั้งอยู่ในโต๊ะประชุมอ่ะหรือว่าแบบว่าอ่าตั้งสัมภาษณ์
ครับ อืม อ๋อสัมภาษณ์ได้นะครับ
สัมภาษณ์สองคนอ่าแบบว่านั่งนั่งนั่งหันหน้านั่งประจันหน้ากันเลยอย่างนี้
นี่นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยครับผม
ครับรุ่นล่าสุดเลยตัวนี้จะแตกต่างจากรุ่นอื่นนิดนึงนะครับเพราะว่ารุ่นอื่นๆเนี่ยจะเป็นไมค์คอนเดนเซอร์
ครับ อ๋อคอนเดนเซอร์
นะครับส่วนตัวนี้มันจะเป็นไมค์ dynamic ข้อดีของไมค์ dynamic ก็คือมันจะลดทอนเสียงรบกวนหรือว่าการรับเสียงของมันนะฮะจะค่อนข้างแคบกว่าไมค์คอนเดนเซอร์
อืมครับผม
นะครับจุดเด่นหรือไฮไลท์ของตัวนี้เลยนะฮะก็คือจะอยู่ตรงนี้
ครับ
สามารถเชื่อมต่อพอร์ต เอ็กซ์ แอล อาร์ ได้นอกจากเราจะเป็นสาย
อ๋อ
ยู เอส บี ที่เรามีให้นะฮะ ก็คือสมมุติเราจะต่อยอดในอนาคตว่าเหมือนกับก้าวผ่านจากมือสมัครเล่นไปมืออาชีพอย่างเงี้ย
อืมครับผม
นะครับก็คือสามารถหาสาย เอ็กซ์ แอล อาร์ มาเชื่อมต่อกับพวก Audio Interface ครับผมมาปรับปรับแต่งสำหรับกลุ่ม
พอร์ตเอ็กซ์แอลอาร์
คนเล่นดนตรีอะไรพวกืนี้นะครับตัวนี้จะเหมาะมาก
อ มครับผม แล้วก็เห็นมีไฟโชว์สถานะตัวนี้อ๋อ
ครับ สมมุติว่าถ้าเป็นสีเขียวคือเราใช้งานอยู่นะแต่ถ้าเราปั๊บ
ปรับอ๋อ
เป็นสีแดงนะฮะก็คือเหมือนกับเป็นการมิว
นี่ก็จะเป็นกลุ่มไมค์นะครับที่ standard ของเรานะครับเหมาะกับกลุ่มลูกค้าเบื้องต้นนะครับถ้าใครสนใจยังไงนะครับสามารถติดต่อได้ทางช่องทางช่องทางไหนบ้างครับผมตรงนี้
ใช่ครับ ครับผมสำหรับข้อมูลนะครับสินค้าของ
ครับผม
Fifine นะครับก็กดติดตามได้เลยนะครับที่เพจ Fifine Thailand
อ่าครับผม
ครับผมเดี๋ยวถ้าอยากได้ไมโครโฟน Fifine ไปใช้งาน
อ๋อครับ
นะครับผมร้านกล้องแล้วก็ร้านอุปกรณ์ ไอ ที ชั้นนำทั่วประเทศ
อ๋อครับผม
ได้เลยครับผม
ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ อี พี ต่อไปของเราด้วยนะครับผมเราก็จะพาไปดูไมค์อีกเซตหนึ่งนะครับเป็นไมค์อาร์จี
ครับ
บี นะครับผมยังไงก็ตอนนี้ก็ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ